สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบกับพ่อกับสาวฝั่งโขงคนไกลบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> อันพี่น้องมื้อนี้สิมากินหมักทุเรียนค่ะ <laughs> แบบว่า ไปซื้อหมักทุเรียนมาจากอันตลาดค่ะมื้อนี้ไปไปตลาดมาแต่ว่า แบบว่าฟ้าวนะพี่น้องฟ้าวนำลูกก็เลยแบบว่ามีคนรอคิวหลายนะก็เลยบ่ให้พ่อค้าเพิ่นปอกให้ก็มาปอกเองจ้ะแต่ว่าแบบว่าเพิ่นบอกว่าอันเอาไปปอกได้กินได้เลยเด้อว่าซั่นมันสุกแล้ว แต่ว่าพอเอามาฮอดบ้านมาอันอันแฟนเพิ่นมาปอกให้จ้ะมันบ่ค่อยดีแหมมันแบบว่าสุกกึ่งหนึ่งบ่สุกกึ่งหนึ่งซี้นะปอกออกมาก็แบบว่าเละๆบ่ค่อยดีจ้ะอุตส่าห์แบบว่าอยากกินทุเรียนเนาะไปซื้อมาแต่ว่าแฟนบอกว่ามันบ่ค่อยดีเด้อว่าซั่นก็ยังบ่ทันได้ลองกินมาสิมาลองกินเบิ่งจ้ะว่ามันสิกินได้หรือบ่มันสิเป็นแบบใด โดนพ่อค้าหลอกขายแล้วล่ะเนาะ <laughs> มาจากกินทุเรียนนำกันจ้ะพี่น้องบอกหลายแล้วมาเลยจ้ะ <laughs> กินเลยจ้ะก็พอได้หายอยากอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง กินครั้งแรกของปีของปีนี้จ้ะอืมอร่อยสุกพอดีนะแต่ว่า แต่ว่ามันแบบว่ามันเดะไปแน่จ้ะแต่ว่าก็กินโอเคอยู่ให้มันหายอยากซะเนาะ <laughs> อืม <laughs> อันนี้สุอันนี้งามอยู่ปอกมาบ่ค่อยเดะปานใดเละๆไปเบิดเลยแต่ก็พอกินได้ค่ะแต่ว่ามันว่ามันบ่สมราคามันนะถ้าแบบว่ามันแพงแต่ว่าเราซื้อมาแล้วมันกินแบบมันกินแซ่บกินอร่อยเราก็โอเคเนาะแต่นี่ซื้อมาแล้วมันแบบว่ามันผิดหวังนิดหน่อยนะพี่น้อง จะมาลูกหนึ่งก็กินผู้เดียวเนี่ยแต่บ่มีผู้ใดกินนำ <laughs> อันสามีก็ปอกให้ซื่อๆหรอกเพิ่นบ่กิน ลูกสาวก็ยังกินบ่เป็นอยู่ อืม <laughs> อันนี้ก็แตกแบบว่ามันเนี่ย อันนี้มันคือบ่ค่อยสุก มันแตกซะ อันนี้พูดใหญ่สุด อืม แข็งๆ อืม อันนี้บ่ค่อย บ่ มันปอกมาบ่เละแต่ว่า แต่ว่ามันจะแข็งๆนะ บ่ค่อยหวาน อืม อืม บ่แซ่บพี่น้อง มันแบบมันมันหวานนิดเดียวอะ <laughs> หมองมันเป็นแบบนิ่มๆเนาะ
คุณแม่ คุณแม่
บ้างไงคะลูก
อ่า น้ำเป
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไป
น้ำเป จะเอานุชเป
โอเค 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 แม่ไป
เป
อืมสวัส
มาเปไปช่วยใจ
อ่าอืมสวัสดี สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะก่อน
เจอกะลิกาไปที่
อ่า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 มา มา มา สวัสดีค่ะใหม่เร็วๆอ้าวดมละ มาเร็วมาสวัสดีค่ะใหม่ก่อน ลุกขึ้นค่ะ
กะลิกา
น้องอะไรคะ
น้องพี่ออกอุ้ม
อ่า น้องสืออบบูม อ่ะ จ้าพี่น้องจ้า นั่นมือนี้มีข้อโด <laughs> ฟังเงินโทรศัพท์ มือนี้พ่อทำนี่จ้าพี่น้องมาเว้าเรื่องหมกทุเรียน <laughs>
ตีลี ฮปปี้ตีลี
เชื่อพ่อค้าเนาะบ่เลยเพิ่นปอกให้
ฮปปี้ตีลี
ไปละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้อันสาวฝั่งโขงคนไกลบ้านนี้ด้วยค่ะพี่น้อง
เอาไม่แม่
ไป <laughs> ขอบคุณสวัสดีค่ะ